ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ ปีหน้าฟ้าใหม่อะไรดีๆ มาลองเช็คนะคะว่าในปีหน้าจะมีอะไรนะคะดีๆเข้ามาในชีวิต ให้เราเตรียมรับนะคะ สิ่งดีๆเหล่านั้นได้เลย เลือกกองไพ่สามกองตุ๊กตาสามตัว ชอบกองไหนนะคะ คลิกลงไปดู time stamp ข้างล่างได้เลยนะ แล้วไปดูกันค่ะว่าข่าวดีอะไรดีๆเข้ามาในปีหน้าฟ้าใหม่กันบ้าง ไปเช็คกันเลย สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อ ปีหน้าฟ้าใหม่อะไรดีๆนะคะ เรามาเช็คกันดูนะ สิ่งดีๆที่คุณจะได้รับ มันจะเป็นเรื่องของชัยชนะนะคะ การเริ่มต้นใหม่ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองอดทนรอคอย ยืดเยื้อมานานๆนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่หลายๆอย่างที่คุณยึดติดเรื่องราวความเจ็บปวด รักสามเศร้าเราสามคนมันจะได้ปลดแอกนะคะ สิ่งที่คุณค้างคาอยู่ในใจออกไปสักที คุณอาจจะอดทนนะคะกับความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องราวต่างๆนะคะที่ผ่านมา แล้วมันไม่สามารถที่จะเคลียร์หรือว่าแก้ไขอะไรได้ บางคนอาจจะทะเลาะกันนะคะ มีปัญหากันจากความหึงหวง การยึดติด แล้วมันอยู่ในจุดที่คุณแก้ไขก็ไม่ได้ คุณจะอธิบายก็ไม่ได้ คุณจะคุยอีกฝ่ายก็ไม่สนใจ แล้วมันก็มีความอึดอัดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้วสิ่งที่เหมือนกับเป็นอีโก้ การเอาชนะหรือว่าศัตรูหมู่พญามารทั้งหลายนะคะ ที่คุณได้พบเจอ มันเป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณอาจจะได้รับชัยชนะจากเรื่องราวตรงนี้ หรือคุณอาจจะได้ปลดแอกตัวเองนะคะ ออกไปจากสถานการณ์มาคุมาคุ ที่มันไม่ได้ส่งผลดีต่อใจ มันทำให้คุณนะคะ ได้ออกจากความรู้สึกอึดอัดตรงนั้นสักทีไอเดวิลนะคะ ที่เป็นเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ก็จะได้แบบสูญสลายหายไป ไม่มาทำให้คุณเจ็บปวดใจอีกแล้ว และวิธีการเปิดรับโอกาสดีๆตรงนี้นะคะ มันเป็นการที่คุณเองเห็นกระจกสะท้อนจากสิ่งที่คนอื่นสร้างให้กับตัวคุณ ว่ามันคือความรู้สึกไม่โอเคในจิตใจของคุณเนี่ยแหละ ปรับสมดุลความรู้สึกภายในนะคะ ให้เวลาในการพักผ่อนกับตัวเองบ้างบางคนอาจจะทำงานหาเงินหรือว่าวุ่นวายอยู่กับการช่วยเหลือคนอื่นนานเกินไป จนไม่ได้ให้ความรักความใส่ใจกับความรู้สึกของตัวคุณเอง เพราะงั้น มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปแก้ไขนะคะศัตรูหมู่พญามารทั้งหลายที่เข้ามาในชีวิต แต่ให้แก้โจทย์ในใจของคุณเอง มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเคลียร์ค่ะ หลังจากที่เราผ่านพ้นพายุอันหนักหน่วงในเรื่องของการออกรบด้านความสัมพันธ์นะคะ เราต้องกลับมาเคลียร์ใจของเราให้กลับไปสู่ความสมดุลความสุข ปล่อยวางความทุกข์ ความขาดแคลนและความเจ็บปวดในสิ่งที่ผ่านมา ให้คุณเปิดใจนะคะ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์พร้อม แต่ขอให้คุณเปิดใจเห็นความเชื่อมโยงของจิตวิญญาณนะคะ มนุษย์ด้วยกัน เห็นความเข้าอกเข้าใจ การตระหนักรู้ถึงตัวตนของแต่ละบุคคล ที่มันแตกต่างกันไป จะได้ไม่รู้สึกนะคะว่าเขาเข้ามาทำร้ายคุณ แต่เหมือนเขาเข้ามาสอน บางสิ่งที่ทำให้คุณรักตัวเองเป็น ทำให้คุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเคยขาดมาตลอด ทำให้คุณกลับมาเติมใจของคุณให้เต็มร้อย และทำให้คุณค้นพบวิธีการแสวงหาความสุขจากภายในที่ไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอก ลองเปิดรับนะคะ ความรักความรู้สึกดีโดยการให้สิ่งนั้นกับตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่หายไปอะค่ะ คุณความดีความรู้สึกดีๆต่างๆที่คุณทำอะมันไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่เมื่อไหร่ที่คุณไม่รักตัวเองหรือว่าไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอะคุณจะไม่รับรู้ถึงมันเท่านั้นเอง เมื่อไหร่ที่กลับมาเติมตัวเองให้เต็มอะคุณจะเห็นว่าคุณมีความดีงามอยู่ภายในแล้วเสมอ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองเห็นเมื่อไหร่ และสิ่งที่สะท้อนจากผู้คนข้างนอก เป็นเพียงการสะท้อนด้านมืดในใจให้คุณเยียวยาตัวเอง แล้วคุณจะผ่านนะคะ ทั้งเรื่องแย่ๆ บุคคลแย่ๆ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผ่านไปค่ะ ด้วยความรู้สึกปิติยินดี และล้างพลังงานลบ ในช่วงปีก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่จะได้รับอะไรที่เหมือนกับอิสรภาพนะคะ การใช้ชีวิตใหม่ การออกจากปัญหา ความทะเลาะขัดแย้ง ความไม่ลงรอย แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะ ที่คอยจะฉุดรั้งคุณเอาไว้ในปีก่อน มันกำลังเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ และคุณจะได้พบนะคะกับคนดีๆ กัลยาณมิตรที่ดี คนที่เขาดีกับคุณจริงๆ ไม่ใช่คนที่เฟกหรือว่าหลอกลวงแบบที่ผ่านมานะคะ เพราะงั้นการที่คุณจะเปิดรับมันได้จริงๆอ่ะ คุณจะต้องปล่อยวางความเจ็บปวดเก่าๆ อโหสิกรรมกับเรื่องราวที่ผ่านมา จะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดคิดมากในเรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ปล่อยคนพวกนั้นไปให้เขาใช้ชีวิตในที่ชอบที่ชอบของเขานะคะ เราจะได้มีความสุขและ enjoy กับชีวิตใหม่ของเราในที่ของเราจริงๆนะคะ หลังจากนี้ใครที่อยากเช็คดวงนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ของคุณก็สามารถทักทายกันมานะคะ ดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี นะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับคุณ มีความสุข ความรัก ความสมหวังในทุกสิ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อ ปีหน้าฟ้าใหม่อะไรดีๆ มาเช็คพลังงานกันดูนะคะ สิ่งดีๆในปีหน้ามันจะเป็นเรื่องของความรัก ความเป็นที่นิยมชมชอบนะคะ อาจจะมีใครนะคะกลับมาตื้อคุณหรือว่ามาตามจีบคุณในช่วงเวลานั้นก็ได้นะ มันเป็นลักษณะของคนทางไกล ต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นชาวพิจิกก็ได้ หรือเป็นคนที่เหมือนเทกันไปก่อนหน้านี้นะคะ นิ่งเฉยกันไปก่อนหน้านี้ จู่ๆก็กลับมาซะอย่างนั้นนะคะ มาขอความรัก ขอคืนดี มาหยิบยื่นนะคะ สิ่งดีๆให้กับคุณ และหลายคนนะอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ ซึ่งเป็นงานที่แบบให้เงินแบบเทน้ำเทท่านะคะ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่มันเทมาเรื่อยๆนะ และมี character ที่โดดเด่นมากขึ้นในสังคม ใครเห็นใครก็หลงรักนะคะ ใครเห็นก็แบบเป็นที่ชื่นชอบอ่ะ มันก็เลยเหมือนกับ เนื้อหอมในช่วงเวลานั้นนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเหมือนคุณนิ่งนะ คุณเงียบๆ คุณแบบเก็บเนื้อเก็บตัว หรือว่ากำลังแบบ motivate ตัวเองนะคะ ให้แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบลับๆ แล้วเมื่อคุณออกสู่สาธารณชนหรืออะไรพวกนี้มันก็เหมือนกับ คนอื่นก็แบบเหมือนแตกตื่นตกใจ ทำไมเธอเปลี่ยนไป เธอดูดีขึ้นนะ เธอสวยขึ้นนะ เธอเก่ง หรือว่าเหมือนมีศักยภาพมากขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ในปีหน้าชีวิตก็จะดีขึ้นทั้งการเงินการงาน เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ แล้วก็การ ให้ความรักนะคะ การมีคนนิยมชมชอบ มีคนตามตื้อตามจีบด้วยนะ ใครที่แบบห่างหายเงียบหายกับคนเก่าไป ก็อาจจะได้กลับมา เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เพราะว่าคุณจะดูมีเสน่ห์จนเขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้อีกแล้ว และการเปิดรับนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการที่คุณเองอะค่ะ ไม่ต้องไปควบคุมอะไรเยอะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา แล้วก็สิ่งที่ มันเป็นไปนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปพยายามหรือว่าทำอะไร เมื่อฟ้าใหม่มาดวงชะตาเปิดนะคะ มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาโดยที่ตัวเราเองอะแค่ ยอมรับมันได้นะคะ แล้วก็ไหลไปกับจังหวะของมันเลย อะไรต่างๆนะคะ ที่ตัวคุณเคยเจ็บปวดโกรธเครียดแค้นเกลียดขี้หน้ากันมาก่อน ให้ปล่อยมันออกไปนะคะ หลังจากนี้เหมือนเรื่องแย่ๆที่มันเคยแบบมีหึงหวงหรือว่าโกรธกันนะคะ มันจะได้รับการเยียวยา แล้วมันจะสัมผัสได้ว่าหลังจากที่ความงอนทั้งหลายจบลงแล้ว มันจะเห็นความรักชัดขึ้น และสิ่งเหล่านั้นให้มันเป็นประสบการณ์นะคะ ในอดีตที่ช่วยสอนให้คุณเข้าใจความรักและเรื่องราวของชีวิต และได้เวลานะคะที่คุณจะให้ความสำคัญกับการผลักดันนะคะ การเงินการงาน ความสำเร็จ ขอให้คุณรักตัวเองแล้วก็ภูมิใจกับเส้นทางของคุณเองให้มาก ไม่ว่ามันจะแตกต่างจากคนอื่น หรือมันอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนใคร แต่อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบให้เสียเวลาค่ะ ให้เรากลับมามีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตในแบบของเรานะ เรามีคนที่ใช่นะคะ แล้วก็มีคู่ที่เหมาะสม เป็นเหมือนกับราชาราชินีไม้นะคะ ที่ต้องคู่กันอยู่แล้ว เพราะงั้นขอให้นะคะ เปิดใจ เปิดมุมมอง แล้วก็อย่าไปกังวลใจอะค่ะว่า โอ้ ถ้าชั่วจากคนนี้ไปแล้วนะ ฉันจะไม่มีคนใหม่เข้ามาแล้วหรือเปล่า หรือว่า เออฉันจะต้องโสดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดช่วงเนื้อหอมยังหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือปล่อยให้มันเป็นความรู้สึก enjoy กับชีวิตน่ะ คุณอยากที่จะคุย คุณก็คุย ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณก็แค่ยอมรับว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่สำหรับเวลานี้ของคุณก็ได้ อย่าไปพยายาม ควบคุมหรือว่าดิ้นรนนะคะ ให้แบบต้องมี commitment หรือมีอะไรในช่วงเวลานี้ให้ได้ มัน มันมีจังหวะของชีวิตที่เข้ามาจากไปและเข้ามาใหม่เสมอ เพราะงั้นแค่รับรู้และอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขที่สุด เลือกในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แล้วก็ เอ่อ ให้ความสำคัญนะคะ ในช่วงขาขึ้น น้ำขึ้นก็ต้องรีบตัก การเงินการงานนะคะ ความรักมันจะมาพร้อมๆกัน อะไรที่คุณรู้สึกว่าโฟกัสแล้วคุณโอเค ก็โฟกัสในสิ่งนั้นก่อนได้เลย บางคนนะคะ ถ้าหากปรารถนาจะมีลูกในช่วงเวลานี้ก็มีสิทธิ์นะคะ ที่จะมีบุตรนะคะมา แจ็คพอตนะคะ เกิดกับคุณได้ เพราะงั้นถ้าหากไม่พร้อม กรุณาป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ อะไรต่างๆที่มันเคยนิ่ง มันเคยเงียบ กำลังจะได้เปลี่ยนแปลงแปรผันนะคะ ไปสู่การก้าวหน้าและการเติบโตมากขึ้นกว่าเดิม แค่คุณจะต้องรู้จักรับให้เป็นกับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต อย่าเอาทัศนคติลบๆในอดีตนะคะ มาใช้กับปัจจุบัน ปล่อยให้ทุกสิ่งมันมีการแปลเปลี่ยน แล้วอยู่กับ กงล้อของการแปลเปลี่ยนเหล่านั้นด้วยความเข้าใจ และสนุกกับสิ่งที่คุณได้รับในช่วงเวลานั้น ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ยิ้มรับกับสิ่งที่คุณได้ในปัจจุบัน เมื่อคุณพอใจกับสิ่งที่มีอะค่ะ ทุกสิ่งมันจะไม่ทำร้ายคุณ การที่คุณไม่ควบคุมหรือบังคับให้สิ่งไหนเป็นไปตามใจอะ คุณจะเห็นว่าสิ่งที่มันเป็นไปของมันอะ มันก็ดีของมันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปสร้างภาพต่อเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไร แค่ศึกษาเฝ้าดู แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจนะคะ หลายๆคนอาจจะได้รับนะคะ ทั้งโอกาสและทางเลือกดีๆเข้ามาในชีวิต รวมทั้งผู้คนหลากหลายมากมายนะคะ ที่จะเข้ามาเวียนให้คุณได้รู้จัก เพราะงั้นช่วงเวลานี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ คุณจะได้เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เปิดรับโอกาสดีๆในวันหน้าฟ้าใหม่ ปีหน้านี้จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ เพราะงั้นอย่าเอาเรื่องแย่ๆมาปะปน คิดแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตให้ enjoy นะคะ กับความสมบูรณ์ภายในตัวคุณเอง ทุกอย่างกำลังจะมุ่งมั่นพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงนะคะ ที่เป็นของคุณก็สามารถทักทายมาดูดวงกันได้ ขอให้คุณค้นพบนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่สิ่งดีๆ พรอันประเสริฐที่จะทำให้คุณนั้นได้รับแต่ความดีงาม และก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อ ปีหน้าฟ้าใหม่อะไรดีๆ ลองมาเช็คพลังงานสิ่งใหม่ๆดีๆในปีหน้ากันนะ คุณเองนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนชนิด เปลี่ยนมากอะเปลี่ยนหนัก เปลี่ยนจนแบบโอ้โห ชีวิตนี้ตัวตนเก่าคือใครเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะคะ มันเป็นการเดินถอยหลังออกมาจากปัญหาความขัดแย้ง การมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าใครบางคนนะคะที่อาจจะเด็กกว่าคุณ มันมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณเคยแบกหนักๆเหนื่อยๆปัญหาการงานหรือว่าครอบครัวนะคะ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะและออกจากปัญหานั้นได้ และคุณจะได้ skill ของความเข้มแข็งนะคะ เป็นผู้นำมากขึ้นด้วย ตัวคุณนะคะจะค่อยๆผ่านมันไปอย่างช้าๆ มันอาจจะไม่ได้ปรับปรับนะ แต่ว่ามันจะผ่านไปอย่างช้าๆ แต่ชัวร์นะคะ มันจะมีหลายอย่างที่คุณจะแก้ไขนะคะ และตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แก้ไปทีละโจทย์ด้วย รวมทั้งเรื่องที่คุณเคยแบบรอคอยอิสรภาพอะค่ะมาเนิ่นนาน คุณจะได้รับนะคะ อิสระ แล้วก็สิ่งที่เหมือนคุณรอใครสักคนน่ะ มันจะเหมือนกับการรอคอยการไปหาหรือการไปเจอนะคะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนคุณจะได้ตัดสินใจ แล้วก็ได้ปลดแอกตัวเองจากการรอคอยนั้นเพื่อเดินทางไปนะคะ เจอกับคนคนนั้นแล้วก็หลายอย่างเลยที่ชีวิตก่อนหน้านี้มันเคยเจอเรื่องแย่ๆนะคะ การสูญเสีย การเจอกับศัตรูอาฆาตหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ มันกำลังหมดบ่วงตรงนั้นแล้วนะคะ แล้วคุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นแบบโอ้โห ดีจังเลยอ่ะ มันอาจจะเริ่มจากการที่แบบพังจนแบบโอ้โห ไม่เหลืออะไรเลย ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นทุกอย่างมันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้น เหมือนต้นกล้าค่ะที่แทงทะลุออกมาจากพื้นถนนที่แบบถูกฉาบเอาไว้หนาหลายชั้นมากเลย มันจะเป็นลักษณะการเริ่มต้นใหม่แบบนั้นเลยอ่ะ คือหลังจากที่คุณถูกปิด โอกาสต่างๆในชีวิตมาเนิ่นนานนะคะ คุณจะ ค่อยๆกระเทาะเปลือกของสิ่งเหล่านั้นออกไปทีละอย่าง จนค้นพบแสงสว่างที่คุณจะได้รับเพื่อเจริญงอกงามเป็นต้นใหม่ นะคะ ไม่ใช่ต้นเก่าแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีหลายอย่างที่คุณจะต้องทิ้งจากเรื่องราวตรงนั้นนะคะ เพื่อให้คุณออกมา ได้แล้วก็มีโอกาสในการเติบโตได้ แต่การทิ้งเหล่านั้นน่ะมันจะให้อิสระ ให้โอกาสใหม่ๆ แล้วก็ให้ความสุขในชีวิต คือมันจะไม่ต้องไปจมดิ่งอยู่กับเรื่องเก่าๆอีกแล้ว ก็เรียกว่าเหมือนทำบุญล้างซวยกันในปีถัดไปนะคะ จะได้มีแต่อะไรดีๆเข้ามาเนาะ แล้วก็ การเปิดรับนะคะ เปิดรับยังไงดีกับเรื่องราวดีๆในปีหน้า มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องก้าวออกมาจากเส้น จำกัดที่คุณขีดเอาไว้ให้กับตัวเองในปีที่ผ่านมา คุณอาจจะเจ็บปวดนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนปัญหาดราม่า toxic ชีวิตเป็นพิษซะเยอะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยคุณต้องคลี่คลายปมในใจที่คุณเคยผูกเอาไว้กับความเจ็บปวด กับเรื่องราวเก่าๆที่คุณเคยแบกรับ แล้วก็ปรับสมดุลใจคุณเองนะคะ ให้พร้อมรับสิ่งใหม่ๆ การที่คุณจมอยู่กับความเศร้า ความทุกข์ ความเครียด ความจมดิ่ง สิ่งเหล่านั้นน่ะมันกัดกินหัวใจของคุณ กัดกินทัศนคติในการมองโลกของคุณ ทำให้คุณไม่กล้าเปิดรับ เวลาที่มีอะไรดีๆเข้ามา ทำให้คุณไม่กล้าที่จะมองเห็นแสงสว่างที่อยู่ปลายอุโมงค์ ถึงมันจะไกลนะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีนะคะ ทางออกที่ชี้นำให้กับคุณได้ เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องมาเคลียร์ energy ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ คุณต้องปล่อยความเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็ healing ตัวเองนะคะ ให้มีความเชื่อมั่น ความศรัทธาอีกครั้งหนึ่ง ในการที่จะได้เติบโตใหม่ในชีวิต ที่เหมือนกับเป็นการพังทลายตัวตนเก่ามาก่อน เราก็เยียวยานะคะ จิตใจที่เหมือนกับบอบช้ำมากๆของคุณเนี่ย ให้มันได้รับนะคะ ความ สุข ความรัก สิ่งดีงาม ซึ่งคุณจะต้องเป็นคนแรกที่ให้กับตัวเองก่อนนะ ไม่งั้นมันเหมือนกับพอคุณ กลัว คุณเจ็บ คุณไม่กล้าเปิดรับใครเนี่ย ใครจะเข้ามาให้คุณก็ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะรับไหวไหม เพราะงั้นให้กับตัวเองก่อนเลย มันจะได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดีขึ้นได้ และคุณมีฐานที่มั่นนะคะ ใน comfort zone ที่คุณ ให้กับตัวเองอะ คุณจะได้ไม่ต้องแบบรอรับจากใครหรือว่าไปยึดติดกับใครที่เขามาให้กับคุณ มันเหมือนพอเรามีแล้วอะค่ะ เวลาที่คนอื่นมาเติมให้อะ เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีนะ มันได้แชร์ลิงได้แบ่งปัน มันไม่ใช่การที่เราเหมือนว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย เราก็รอรับ รอรับ พอเขาไม่ให้เราก็ทุกข์ เราก็เจ็บปวด แล้วเราก็ขาดแคลน เราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเพื่อออกจากอดีตเก่าๆที่มันเลวร้ายนะคะ หลายคนเจอนะคะ มาย่อยยับมากเลยนะ Tower ห้าดาบ สิบไม้ ราชาดาบ แล้วก็แปดถ้วยนะคะ เรียกว่า จากมาแต่ตัวก็มีนะสำหรับบางคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหลังจากเนี้ย มาแต่ตัวดีแล้วจะได้เป็นการรีเซ็ตเพื่อเริ่มต้นใหม่ นับตั้งแต่นี้ไปเลย คุณจะได้เลือกในเส้นทางใหม่ เป็นคนใหม่นะคะ แล้วก็ค้นพบอิสระในแบบที่เป็นตัวคุณจริงๆ โดยที่ไม่ต้องติดบ่วงของเก่าเจ้าเดิมนะคะมาด้วย เพราะงั้นมันเป็นโอกาสใหม่ๆค่ะที่คุณจะได้รับอิสรภาพ แม้มันจะไม่เหลืออะไรแต่หลังจากนี้ที่คุณมีอิสระแล้วคุณสร้างใหม่ได้ ขอให้ตระหนักรู้ในศักยภาพของคุณนะคะ แล้วเมื่อคุณมีกำลังใจที่ดีกับตัวเอง แน่นอนว่ากัลยาณมิตรนะคะจะเข้ามาสนับสนุน บางคนอาจจะได้เจอเนื้อคู่โซเมตหรือว่าคนที่ เป็นคนที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตนะคะ เป็นคนที่คุณเฝ้าตามหา และมันยังไม่ไม่สามารถออกมาจากพันธะเก่าเพื่อมาหาคนคนนั้นได้ มันมีสิ่งที่จะทำให้คุณปลดล็อกนะคะ และเป็นอิสระออกมาจากพายุเก่าๆที่ทับถมทำร้ายจิตใจของคุณ เพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณจะได้รับอะไรดีๆค่ะ จากที่คุณเลิก มุมมองที่มีอิสระในชีวิตให้กับตัวคุณเองก่อน แล้วก็ขอให้เจอกับฟ้าใหม่ในปีหน้าที่ดีนะคะ อะไรที่ไม่ดีผ่านไปแล้วขอให้ผ่านไป อย่าไป ติดชะงักอยู่กับเรื่องราวเก่าๆตรงนั้น ได้เวลาเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ ไปต่อในวันข้างหน้านะคะ ยังมีวันดีๆที่รอคุณอยู่เสมอ แล้วก็ยังมีคนดีๆนะคะ ที่พร้อมจะให้ความรักแล้วก็เดินทางไปพร้อมกับคุณ สิ่งที่คุณเคยจากเคยออกมา มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยเสียดาย แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะหลายอย่างมันจะให้สิ่งใหม่ๆแก่คุณ เพราะงั้นเปิดรับนะคะ แล้วก็ให้กับตัวเองในสิ่งที่ดีที่สุดก่อน การเปิดใจให้กับคนอื่นจะได้ไม่ทำให้คุณรู้สึกขาดแคลนและกังวลว่ามันจะหายไปในสักวันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะรับการโค้ชเพื่อปลดล็อกปัญหาความทุกข์ใจนะคะ เพื่อปลดแอกตัวเองจากเรื่องราวเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ ก็สามารถทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ